ใครที่เคยไปทานข้าวแกงร้านอาหารใต้คงจะเคยเห็นหรือเคยทานเมนูนี้นะครับแกงปลาดุกใบยี่หร่าเมนูนี้ทำทานเองได้ง่ายๆแต่ปัญหาคือทำยังไงให้ไม่คาวและได้รสชาติเดียวกับที่ร้านดูคลิปนี้จบแล้วลงมือรับรองว่าได้กินของอร่อยแน่นอนครับ นะครับปลาดุกซื้อมาจากตลาดให้แม่ค้าผ่าท้องแล้วก็ควักไส้ควักมันออกให้นะครับ เราจะลวกปลาดุกด้วยน้ำร้อนเพื่อเอาคาวของปลาดุกออกนะครับเอาเมือกเอาคาวออกต้มน้ำร้อนให้เดือดจัดเลยครับมาเทราดลงบนปลาดุกนะครับ ครับพอเห็นเป็นเมือกขาวๆแบบนี้พอครับ เสร็จแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าเอาเมือกเนี่ยครับออกไปเนี่ยเห็นไหมครับ นี่แหละครับตัวคาวอยู่นี้ ขุดออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปใช้วิธีอื่นครับวิธีนี้ดีที่สุดแล้วครับ ได้แบบนี้แล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นพอเราหั่นเป็นชิ้นเสร็จครับล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วใช้เกลือป่นครับ คลุกเกลือป่นครับจนเกลือป่นละลาย ใครเอาสูตรนี้ไปทำเนี่ยผมรับรองนะครับว่าไม่มีความคาวครับ ทีนี้ก็ล้างครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนังนี่จะสากมือนะครับล้างเสร็จเนี่ยไม่ลื่นเรามาเริ่มแกงกันเลยครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิเอาพอผัดพริกแกงได้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก พริกแกงเผ็ดใต้ครับใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะครับ กะปิ แกงใต้นี่จะไม่เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ ผัดพริกแกงให้พอหอม มันจะสลับกับแกงภาคกลางนะครับเรื่องหัวกะทิหางกะทิเนี่ย ผัดแป๊บเดียวพอได้กลิ่นพริกแกงหอมนะครับแล้วเราใส่หางกะทิลงไป คนพริกแกงให้ละลาย นะครับพอน้ำแกงเดือดส่งกลิ่นหอมใส่ปลาดุกครับ นะครับพอน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบเราก็จะปรุงรสเลยก่อนจะปรุงให้เราชิมน้ำแกงดูก่อนนะครับจะเพิ่มน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสครับ เราปรุงตอนที่ปลาดุกมันยังไม่สุกดีนะครับ นะครับเวลาเราคนก็จะง่ายปลาดุกก็จะไม่เละหลังจากนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับแล้วก็รอให้เนื้อปลาสุกวิธีล้างปลาดุกที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกว่าโอ้ยล้างแบบนี้ปลาจืดหมดอะไรประมาณนี้ครับไม่หัดทำอย่าไปเชื่อนะครับไม่มีจืดครับไอ้ที่เราล้างออกไปนี่คือคาวปลากับเลือดปลานะครับความหวานของเนื้อปลายังอยู่นะครับคนใต้จริงๆเวลาแกงเนี่ยเขาจะเอาปลาดุกใส่ตะแกรงนะครับเขาเรียกแกรงนะครับแล้วก็เอาไปร่อนเอาไปล้างในน้ำนะครับจนจับเนื้อปลาแล้วมันมีความอิดความสากนะครับตอนนี้ผมเคี่ยวมาจนเนื้อปลาสุกดีแล้วนะครับผมก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะครับ เราก็จะมาปิดท้ายที่ใบยี่หร่าครับ ใบยี่หร่าก็หั่นเป็นชิ้นประมาณสักสองสามครั้งนะครับกดให้โดนน้ำหน่อยเมนูนี้นี่ไปร้านข้าวแกงใต้นี่ต้องสั่งครับใบยี่หร่าหรือทางอีสานรู้สึกว่าจะเรียกว่ากะเพราควายนะครับมันจะมีความเผ็ดร้อนนะครับหอมน่าทานมากครับพอใบยี่หร่าเราส่งกลิ่นหอมนะครับก็ปิดแก๊สได้เลย แกงปลาดุกใบยี่หร่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู เผ็ดร้อนพริกแกงใต้แล้วก็ใบยี่หร่าครับหอมมากรสชาติกลมกล่อมลงตัวไม่มีความคาวเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ